สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยผู้สนใจในการตัดหญ้าทุกท่าน วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้ว เราออกเดินทางนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตอน ตี 5นะครับ มุ่งหน้านะครับไป อรัญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ เพื่อไปส่งนะครับรถตัดหญ้านะครับ เป็นรถตัดหญ้านั่งขับนะครับ ครั้งนี้นะครับลูกค้าตั้งโจทย์มาว่าพื้นที่สวนลูกค้าจะเป็นสวนผสมผสานนะครับ มีทั้ง เป็นต้นมะพร้าวแล้วก็หญ้าสูงนะครับ สลับเลยเอวเลยนะครับ ถึงระดับอกเลยก็มีนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ นะครับ เราก็เลยจึงแนะนำนะครับเป็นรถตัดหญ้า OREC นะครับนั่งขับนะมาพร้อมกับขุมพลังนะครับ เครื่องยนต์คาวาซากิ 14 แรงนะครับ มาพร้อมกับเกียร์เดินหน้า 4 สปีด แล้วก็เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้นะครับตอนส่งมอบรถนะฮะเราก็แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการบำรุงรักษานะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการตัดหญ้านะเราแนะนำเบื้องต้น วิธีการเติมน้ำมันนะครับ วิธีการดูน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็จะแนะนำครบถ้วน นะครับ จากนั้นนะครับลูกค้าเราก็ลองเทสทดสอบนะครับ ตัดจริงนะฮะ สังเกตได้ว่าหญ้าลูกค้าค่อนข้างหนามากๆนะแต่เครื่องตัวนี้ก็ เดินไปอย่างนิ่มๆเลยนะครับ ลูกค้ายังไม่เคยใช้นะครับ เพิ่งลองตัดครั้งแรกสวยกริบเลยนะเรียกได้ว่ารถตัดหญ้านะครับ ตัดง่ายมากนะครับสำหรับรถตัดหญ้านั่งขับ นะอันนี้ก็คือลูกค้าเพิ่งจะตัดครั้งแรกนะกริบเลย นะครับผมก็ ตกลงปิดการขายไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้จะส่งถึงสระแก้วนะครับ อรัญประเทศเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถตัดหญ้านั่งขับของเรานะครับ ก็ยังมีอีกหลายคันนะครับ โทรเข้ามานะครับ ทางเราให้ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 089 414 6352 นะครับ หรือว่า Line 089 414 6352 ได้เลยนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอนี้ได้เหมือนกันนะครับผม นะก็ ยังไงคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าเจ้าของสวนนิยมพรนะครับ จากอรัญประเทศนะครับ ที่ไว้วางใจ รถตัดหญ้าจากร้านเรานะครับ และต้องขอขอบพระคุณลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมกันจนจบนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ติดตามชมได้เลยนะฮะครั้งนี้ครับขอลาไปก่อน พร้อมกับรถตัดหญ้านั่งขับนะครับ OREC 14 แรงสวยๆ คันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ